สวัสดีนะครับ ผมพบกันแล้วนะครับ ผมกับเกาหลีออนไลน์ ByLearnkorean two gether นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงของการลองทำข้อสอบนะเพื่อเพื่อสอบไปทำงานเกาหลีนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือ เรียนรู้รูปแบบของโจทย์นะว่าโจทย์มันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงบ้างเราจะได้รู้นะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็แนวทางการจำง่ายๆนะครับ จะจำยังไงดี แล้วก็ถ้าจำไม่ได้ทั้งหมดทำยังไงนะเราบางคนบอกโอ้โหคำศัพท์มันเยอะมากถึงจะแบบเออเป็นแค่นี้แต่มันจำไม่ได้ทั้งหมดนะครับผมก็จะไม่แนะนำทริคในการจำว่าเราจำแค่คำสองคำก็ได้จำยังไงดี เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับอ่ะโอเค เรามาเริ่มจากโจทย์ที่เราจะเห็นกันส่วนใหญ่นะครับ อย่างตรงเนี้ยนะเขาดูนะครับเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งถึงสี่จำอันนี้จำเบื้องต้นเลยคือ ให้ทำข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะครับ แล้วก็อ่า다음을 듣고 보기와 같이 물음에 맞는 대답을 고르십시오 บางคนบอกโอ้ยยาวอะไรบื้อบื้อโยโยโยอะไรไม่รู้นะฮะจำไม่ได้เอาจำสั้นๆนะผมจะบอกเลยนะครับ อันนี้ก็คือสมมติไอ้ส่วนใหญ่ไอ้แรกๆเนี่ยจะเป็นบอกว่าเออเนื้อหาดังฟังเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับถามมันก็คือต่อไปนี้ถึงแต่ก็คือฟัง แต่สมมุติเราเกิดว่าเอ้ยพวกนี้ผมจำไม่ได้อ่าจำแค่นี้นะครับ ดูแค่นี้นะครับ อ่าดูตรงนี้นะครับมันนึ่นนะครับ ดูแค่นี้เลยนะครับ มันนึ่นนะถ้าเห็นมันนึ่นตรงนี้นะครับ เขียนว่าหมัดนึ่นนะครับ แต่ว่าอ่านว่าหมันนึ่นนะครับ ตามกฎการออกเสียงนะครับ 물음에 맞는 대답을 고르십시오 นะครับ ดูมันนึ่นนะครับ แปลว่า ถูก หรือว่าอ่าที่ถูกต้องนะครับ คราวนี้เขาจะบอกอยู่ ถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยอ่าตอบคำถามนะ อันนี้ก็คือเลือกนะ เลือกเลือกเลือกคำถามที่มันถูกต้อง แต่สมมุติเราไม่ต้องไปจำอันนี้ก็ไม่ต้องไปจำเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกนั่นแหละ เขาจะไม่ให้เป็นกระดาษว่างแน่นอนนะ เขาจะให้เราเลือก แต่เลือกอะไรล่ะ อย่างตัวเนี้ย เจอมันหนึ่งปุ๊บ ถูกที่ถูกต้องนะครับ ที่ถูกต้อง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เอาจำสั้นๆจำสั้นๆ ไม่ต้องจำเยอะ อ่ะ มาดูข้อนี้นะครับ อ่ะ เหมือนกันนะครับ ดูมันจะเป็น มันจะเป็นข้อยาวๆนะ อ่า다음을 듣고 보기와 같이 이어지는 말은 고르십시오 คราวนี้ อันนี้เหมือนกันนะครับ 이어지 นะครับ 이어지는 말은 고르십시오 เขาจะให้เลือกเนื้อหาที่มันมีความเกี่ยวข้องกันนะครับ เนื้อหาที่มันมีความเกี่ยวข้องกัน มันคือยังไง มันก็จะเป็นเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันดูแค่ดูแค่ 이어지 ก็พอนะครับ 이어지 เนี่ยก็คือเนื้อหาที่ 이어지는 นะครับ เนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับอ่ะมาดูข้อนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ ยาวๆไม่ต้องไปจำมันอ่ะแต่ว่าผมจะอ่านให้ฟังนะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับเจ็ดถึงสิบก็คือทำข้อเจ็ดถึงข้อสิบนะ 여기는 어디입니까 보기와 같이 알맞은 것을 고르십시오 นะครับ อันนี้ตรงนี้เวลาดูนะครับ เขาจะดูตรงนี้นะครับ 어디 어디입니까 ก็ถามว่าที่ไหนที่ไหนครับ แล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมันนึ่นแล้วก็นี่ใช่ไหมครับ 알맞은 มีคำว่า 맞다 เหมือนกันถ้าเทียบกับอันเดิมที่เป็น 맞는 คือคำเดียวเดี๋ยวผมรบออกให้ดูคำเดียวหมายถึงคำนี้นะ 맞다 ตรงนี้นะครับ คือบางคนบอกไหนตาไม่มีอ๋อมันเป็นผมพูดถึงรากศัพท์ของมันนะครับ บางทีเขาจะใช้หมัดอ่า 맞은 맞는 นะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็คือเลือกนั่นแหละ แต่คราวนี้ 어디입니까 เขาถามว่าที่ไหนอืมเขาจะพูดถึงที่ไหน 여기는 어디입니까 ตรงนี้มันที่ไหนนะครับ ดูแค่ตรงนี้ที่ไหนนะครับ แล้วส่วนเลือกก็จะดูตรงนี้ครับมี 맞다 ตรงนี้นะครับ ก็คือมีเนี่ย 알맞은 ก็คือที่ถูกนะครับ 알맞은 ที่ถูกมีคำนี้ดูคำเดียวก็ได้ถูกนะ ที่ไหน โอเคต่อไปนะครับ อ่ะข้อนี้มันจะมีล้นมานิดนึง อ่ะเหมือนเดิมครับ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ก็คือทำข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ 다음은 무엇에 대해 말하고 있습니까? 보기와 같이 알맞은 것은 고르십시오. เห็นไหมครับ เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมี 알맞은 것을 นะครับ แต่เราดูแค่อย่างที่ผมบอกเนาะดูแค่เห็นตรงเนี้ย 알맞은 หรือว่าดู 맞다 ตรงนี้คำเดียวก็ได้ครับ ที่ถูก แต่ส่วนอันเนี้ยเขาบอกว่าสมมติฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็ให้คิดง่ายๆครับ 무엇 무엇에 대해 말하고 있습니까 อันนี้เขาถามว่ากำลังคุยกันเรื่องอะไร แต่ให้เราดูตรงนี้ก็ได้ครับ 무엇 무엇 นะครับ อะไร แล้วก็เลือกสิ่งที่ถูกนะเขาถามว่าอันนี้ก็คือคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ อันนี้อะไรท่องไงก็ได้ มันเป็นอะไรว่ามันเป็นอะไรประมาณนี้มันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็เลือกสิ่งที่ถูกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูข้อถัดไปนะครับ อ่า ถ้าเป็นข้อ อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วอันนี้ง่าย สิบห้าถึงสิบหก เช่นเคยนะครับ 다음 대화를 듣고 아, 알맞은 알맞은 그림은 고르십시오. โอเค เราเห็นคำเดิมอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย 알맞은 ที่ถูกนะครับ ที่ถูก บางโจทย์มันจะไม่ให้อันที่ถูกนะครับ <laughs> โอเค คราวนี้เนี่ย 알맞은 นะมีคำนี้นะครับ ที่ถูกนะ ส่วนนี้그림 คือให้เลือกรูป โจทย์นี้คือให้เลือกรูปที่ถูกต้องนะครับ เราดูแค่นี้นะครับ ดูแค่นี้ก่อนนะ ดูแค่นี้นะครับ 고르십시오 เลือกอยู่แล้วนะ ถ้าใครจำได้ก็จำ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ดูสั้นๆที่บอกกันก็ได้เนี่ย 알맞은 นะครับ ที่ถูกนะครับ เลือกที่ถูก แล้วก็ต่อไปนะครับ ข้อ ข้อถัดไป อ่ะข้อนี้มียาวล้นมานิดนึงเหมือนเหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่ที่ล้นมาเป็นแค่คะแนน อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้มาก่อน อ่ะเหมือนเดิมนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ทำข้อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ 다음은 듣고 보기와 같이 대화 내용과 같은 것은 고르십시오. อ่ะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับเพื่อนเริ่มเห็นแล้วไหมอ่านโจทย์มาปุ๊บ มันจะมี มันไม่มีที่คราวนี้จะมีคำว่า 같은 것은 같은 것을 ก็คือที่เหมือนกันครับ ที่เหมือนนะครับ ที่เหมือน มี 같다 คำนี้แปลว่าเหมือนนะครับ ที่เหมือน อะไรที่มันเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เขาบอกว่า อ่า เนื้อหานะครับ เนื้อหาในบทสนทนาที่มันเหมือนกัน แต่คราวนี้เราจำบอกว่าอย่างที่บอกไปครับ ถ้ามันเยอะ มันจำไม่หมด มันอะไร เออ นั่นนู่นนี่เยอะมากมาย จำแค่นี้ครับ จำสั้นๆนะครับ 같은 것을 ตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะ สิ่งที่เหมือน เขาจะบอกอยู่ว่าอะไรด้านหน้าที่เหมือนอาจจะเป็นเนื้อหาที่เหมือนกัน รูปภาพที่เหมือนกันคำตอบที่เหมือนกัน ชนิดที่เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วดูนี่ครับ ที่เหมือนกัน ที่เหมือนนะครับ ต่อไป อ่ะ ดูนะครับ อันนี้บอกว่า 다음을 듣고 여자의 중심 생각은 고르십시오 อ่า ในบางครั้งนะครับ มันจะมีโจทย์ที่เขียนให้เรา เนี่ย คือขีดเส้นใต้ บางครั้งมันจะมีโจทย์แบบนี้ที่ขีดเส้นใต้ให้เรานะครับ แล้วตรงเนี้ย 고르십시오 คือเลือก สมมติจำไม่ได้แล้วกัน ให้นึกง่ายๆว่าเขาให้อะไรกับสิ่งนี้ แต่ตรงนี้เขาบอกว่า อ่า 중심 ก็คือมีขีดนะครับ มีตัวเพื่อนจะเห็นตรงนี้นะครับ ตัวสระอือนะครับ แต่ว่าในนี้มันหมายความว่า A นะครับ ของของยอจานะครับ โดยยึดหลักของยอจา ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามีชุงชิม มีขีดอย่างนี้นะครับ เน้นย้ำนะครับ แล้วก็มี A คำนี้นะครับ อือนะ แต่ออกเสียง A นะ แปลว่าของนะครับ แปลว่าของ ถ้าสมมติว่า친구의 ก็ของเพื่อนนะครับ ใช่ของรถนะ 집에 집 แล้วก็มีคำนี้ที่ไม่ใช่ A นะนะ แปลว่าของ มันแปลว่าของของผู้หญิงนะครับ ก็คืออันนี้เขาเขาให้ยึดว่าความคิดของผู้หญิงเป็นหลักนะ ยึดของผู้หญิงเป็นแกนกลางว่าเขาผู้หญิงเนี่ยเขาคิดอะไร เพราะฉะนั้นให้ดูตรงนี้ครับ ขีดด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้ามี A ได้แสดงว่าของคนนี้นะ อะไรสักอย่างของคนนี้นั่นแหละนะ สมมติเพื่อนๆแปลโจทย์ทั้งหมดไม่ได้นะ อะไรสักอย่างของคนนี้นะครับ ก็จะดูนะครับ มันจะไม่เป็นยอจาบางทีไม่เป็นยอจาเสมอไป อาจจะเป็นนำจา อาจจะเป็นซอนเซงนีเมะนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นฮักแซงเงะนะฮะ ก็ดูจากจุดตรงนี้ก็พอนะครับ อ่ะ อันนี้ทามุนถึดโกมูรุเมะทาปาชิปชิโออันนี้ง่ายเลยครับ อันนี้มันสั้นๆหน่อยนะ โอเค ฟังแล้วก็ตอบคำถามเฉยๆนะครับ ถ้ามีทาปาชิปชิโอตรงนี้ฮะก็คือตอบคำถามเฉยๆตอบคำถาม อ่า ค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้เหมือนกันเห็นไหมครับทาปาชิปชิโอตอบคำถาม อ่า เหมือนกันนะครับทาปาชิปชิโอตอบคำถาม แค่นี้เองนะครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับผมกับหลักในการจำจำสั้นๆเนาะ ถ้าสมมติว่าใครจำยาวๆไม่ได้ก็จำจุดที่ผมบอกแค่นั้นแหละว่าโจทย์มันต้องการให้ทำบางครั้งก็อาจจะให้ทำที่มันเหมือนกันนะ 같은 것은 บางครั้งก็ให้เป็น답하십시오ตอบคำถามเฉยๆบางครั้งก็ให้เลือกเป็น알맞은 것은อ่าสิ่งที่ถูกมานี่นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีแบบโจทย์ที่แบบเยอะแยะหรือว่าหลากหลายกว่านี้เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้อีกนะครับสำหรับใครที่ชอบใจอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เข้าไปติดตามใน YouTube ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นที่แรกที่ผมลงคลิปเลย โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ